โต๊ะโยกนะคะ ก็เลยลงมาคนกับพื้น
พอดีเกิดแผ่นดินไหวนิดหน่อย
อ่ะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้ได้เดี๋ยวมันก็เริ่มแบบเนียนขึ้นแค่ครีมชีสก็ไม่ได้ จำไว้นะคะเด็กๆว่าต้องอยู่ในอุณหภูมิห้องเท่านั้น ไม่งั้นอย่าหาทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับป้า
มา Channel
Channel วันนี้พวกเราจะมาทำ
ขนม ช่วงโควิดเพื่อนๆคงจะทำกันมาเยอะมากแล้วใช่ไหมคะขนมเนี่ยค่ะ
คุณรักก็เลยฝึกทำขนมที่อร่อยมากๆแล้ว
และยากที่สุด
ต้องพูดว่าคุณมาก
เรียกว่าอะไรนะ
<laughs> คุณรัก เฮ้ยฟันแดง เอาใหม่ๆคุณมากก็เลยฝึกทำขนมที่แสนอร่อย
และจะยากมากเลยนะคะเมนูของเราซับซ้อนมากก็คือ Blueberry cheese pie
Blueberry cheese pie ค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ให้คุณมาแนะนำส่วนผสมเลยค่ะ
ได้ค่ะเริ่มเลยนะคะค่ะ
มาเลยค่ะ
อย่างแรก ผสมก็ง่ายๆมากๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแครกเกอร์และโอริโอนะคะที่เรา บดไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นบลูเบอรี่ค่ะเพื่อความรวดเร็วในการทำนะคะเราก็เลยแกะจากกระป๋องแล้วเรียบร้อยค่ะและอันนี้ขาดไม่ได้เลยคือเป็นครีมชีสนะคะก็ฟิลาเดลเฟียค่ะเป็นยี่ห้อที่ฮิตกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะใส่นมข้นหวานด้วยนะคะ
ค่ะ
และมะนาว
เลมอน
และ
ลำ
เนยที่ละลายกับไมโครเวฟเรียบร้อยนะคะไว้เอาผสมกับ แครกเกอร์นะคะที่บดไว้แล้ว
เนยหอมมาก
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเอาแครกเกอร์ที่บดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะคนกับเนยละลายที่ไว้แล้วนะคะ
เทหมดเลยนะคะ
เทหมดเลยค่ะ
ชื้อ
โอเคแล้วก็คน
ใช้อะไรคนคะ
จริงๆใช้ช้อนคนก็ได้ช้อนจริงๆเอานี้ก็ได้ค่ะ
มาค่ะ
ผสมกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเปียกไปเราก็เพิ่มนี่ก็ได้นะคะแครกเกอร์ ให้แบบเราจะได้ทำฐานให้มันแบบอัดตัวได้อะค่ะ
หอมจังเลยค่ะ
หอมมาก
หอมเนยแล้วก็อันนี้คุณม่าใช้เป็นแครกเกอร์กับโอริโอเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นของ Digestive เอ้ย Digestive กับอะไรนะ Oreo ค่ะ อะไรที่เขาจะฮิตกันนะคะ
ค่ะนี่ได้ยังคะหรือว่า
ก็จะเตรียมอุปกรณ์เป็นฟอยล์นะคะถาดเล็ก
ตักเลยนะคะ
ใส่ไว้ก่อนนะซักเลยค่ะ
เยอะไหมคะ
ต้องอั ดให้แน่นนะคะ
เต็มเลยเหรอ
ไม่ต้องเต็มค่ะเอาแค่ถาดเล็กๆพอ ใส่ได้สักกี่อัน ทำมาสักสองสามอันก่อนก็ได้ค่ะเพราะเรามีแครกเกอร์เหลืออีก
ครูม่านะคะสอนทำขนมนะคะ
ที่คือใน YouTube ก็มีนะคะไปลอกได้ค่ะอันนี้อาม่าก็ลอกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ นี่แน่นไหมคะคุณครู
แน่นค่ะก็จะมีหลายสูตรนะคะบางคนก็ จะใส่นมข้นหวานก็ได้ไม่ใส่ก็ได้บางคนก็จะใส่เป็นโยเกิร์ตแทนมะนาวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วแต่
อ๋อ นมข้นหวานนี้ใส่ตอนไหนคะ
นี่ค่ะเราจะคนไปกับครีมชีสนะคะ
อ๋อ
อุ้ยเราก็ทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่แครกเกอร์เรายังเหลือเลยนะคะ
อุ้ย
เยอะเหมือนกันนะ
อันนี้เหมือนมันไม่แข็งนะเอ้ยมันไม่เหนียวเท่าไหร่ค่ะ
เยอะไปไหม
ได้4อันพอดีเลยการคลิปของเรานี้ไม่มีสัดส่วนนะคะกะเอา
ใช่ค่ะอยากกินแค่ไหนทำแค่นั้น แต่เก็บไปอ่ะก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ
ก็ใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะคะ
ก็ทำไปแล้วกัน
โอเค เมื่อกี้ปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้เราได้ฐานมา4 อัน
ใช่ค่ะเราไม่มีชั่งตวงเลยทั้งนั้นค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะนี่ก็อัดฐานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่เราก็หั่นครีมชีสไว้เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆนะคะเพื่อง่ายต่อการกวน
ค่ะ
โอเค
กวนเพื่อนกวนเลยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ต้องแบบใช้แรงมากเลยนะคะ
เดี๋ยวผัดกันก็ได้ค่ะ
ต้องใช้เวลาค่ะ
เก็บมีดมาก่อนเดี๋ยวโกมนยองใจไม่ดี
เดี๋ยวจะแทงแขนได้ มันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆแล้วก็รอไปอีกค่ะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
กลิ่นเปรี้ยวๆ โอเค
จนกว่ามันจะเหลวนี่ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณอีกครึ่งชั่วโมง
งั้นเราไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวต้องกอเทปไปอีกครึ่งชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าครีมชีสนั้นได้อยู่ในตะกร้อหมดแล้วค่ะ
ทำไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันก็เขี่ยออกได้ครีมชีสก็ต้องไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะต้องง่ายกับการคนอย่างเงี้ยแหละกวน คิดดูนี่ขนาดเราออกมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยมันยังติดเป็นก้อนอยู่ในตะกร้อหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราออกมาจากตะกร้อก่อน
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น โต๊ะโยกนะคะก็เลยลงมาคนกับพื้น
พอดีเกิดแผ่นดินไหวนิดหน่อย
อ่ะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้ได้เดี๋ยวมันก็เริ่มแบบเนียนขึ้นนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ติดหนึบหนัก
ไหนบอกว่าง่ายไงคะ
แค่ครีมชีสก็ไม่รอด จำไว้นะคะเด็กๆว่าต้องอยู่ในอุณหภูมิห้องเท่านั้น ไม่งั้นอย่าหาทำ
นี่มันกลับหัวปะเนี่ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ใคร เฮ้ยกลับหัวพอกล้องมันบิดอีกทางนึงมันก็เลยกลับหัวให้ปะ แต่เดี๋ยวกลับวิดีโอได้ โอเคค่ะตอนนี้เราก็เสียหายไม่หลายแสนนะคะ ก็คนไปเรื่อยก่อนแต่ว่าชามเราเล็กไปปะวะ
เอาหม้อไหม
เดี๋ยวนะ ทำไมเรารู้สึกว่า
ไม่ professional เลยค่ะคุณครูค่ะ
รู้สึกว่าทำไมมันเลอะชามอ่ะมันแบบเตี้ยไปนะคะครูว่า
ครูเลอกระดองเบิร์น
เดี๋ยวครูว่าเดี๋ยวเราตักครีมชีสกับบลูเบอรี่กินเลยแล้วกันนะคะ
แล้วให้มันไปรวมกันในท้องใช่ไหมคะ
ได้สิมันต้องได้ เอมา
เป็นไงบ้างคะคุณพี่
ค่ะตอนนี้ก็กวนได้ระดับเนื้อค่ะเดี๋ยวเราไปใส่นะคะนมข้นหวานกันค่ะ
โอเค
และมะนาวไปเลยค่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ
เราจะกวนได้นะคะ
ค่ะ
เพื่อนบีบมะนาวมาเลยค่ะเอ้ยแต่มันเปรี้ยวเหรอปะวะ
ชิมไหม
อ่ะลองใส่นมข้นหวานนิดนึงชิมเลยค่ะเดี๋ยวไปเอาตัวช่วยมาก่อน
ขอชิมนิดนึงได้ไหม ก็บีบนิดนึงก็ได้นะคะ ให้มันกลมกล่อม
ลองบีบสิ ค่ะบีบเลยค่ะ
นิดเดียวนะคะกี่หยด
เอาเลยค่ะ
พอยัง
อุ้ยน้อยไปปะ เออพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเปรี้ยวไป
ตอนนี้กล้ามแขนขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องลองชิมซิมันจะเปรี้ยว
โอเคเราจะใส่นมข้นหวานเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะใส่เข้ามา
เทเลยนะ
ได้ค่ะ
ว้ายเยอะไหมคะ
อุ้ยตายแล้วไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงว่าเป็นโรตีหรือเป็นชีส
ใส่ไปอย่างนี้ถือว่าเยอะหรือว่าพอดีอะ
ก็น่าจะได้อยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราชอบกินหวาน ได้อยู่
ไม่กินหวานสันดานจะไพร่นะคะ
แล้วกินหมาจะดุไหมคะเอ้ยไม่ใช่กินหมากินหวานมากจะดุไหมคะ
ดุเหมือนหมาใช่ไหมคะ
ไม่หวานนะไปลองชิมรสชาติ
โอ้ยตอนนี้ครีมชีสสวยงามมากแล้วนะคะ
ได้รสชาติดีอยู่ด้วยนะคะเมื่อกี้คืออยู่ที่ขอบตอนนี้กลับมาอยู่ตรงกลางแล้วค่ะ
ค่ะต่างจากเมื่อกี้ที่ทำที่พื้นขอชิมหน่อยนะคะ
ใช่ เอาเลยค่ะ ว่ารสได้หรือยัง
อร่อยแล้วนะคะ
ได้ไหม ถ้าได้แล้วเราก็
ทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวรอแช่นั้นให้เซ็ตตัวแล้วก็ราดข้างบนเลยค่ะใส่ข้างบนเลย
โอเค
นี่นะคะจะใส่ครีมชีสแล้วค่ะโอ้ครีมชีสเราค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะคะ อุ้ยเพื่อนน่าจะกินได้อะไรอย่างเงี้ยติดมาก โอ้ทำไมเราทำแล้วมันติดขนาดเนี้ย
นี่แน่ใจว่าง่ายนะจังกึม
<laughs> ติดไปหมดเลยค่ะทุกคน
จังกึมเงียบๆหน่อยจังกึมครีมชีสใส่ในฐานที่ทำไว้นะคะแล้วก็เกลี่ยค่ะ
คุณครูคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่บลูเบอร์รี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณครูสั่งว่าให้ใส่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูล้างจานอยู่ ก็จะใส่ <laughs> blueberry ว้าว ใส่ไปเลย
ใส่เลย
ไว้ แป๊ะ ใส่เท่าที่ต้องการนะคะ
สิ
เขียนมาในคอมเมนต์ได้นะคะ
เดี๋ยวขอไปดูหน้านะคะขอล้างจานแป๊บนึงค่ะ
ครูล้างจานเสร็จยังคะ
สักครู่นะคะ
เนี่ยหมดพอดีเลยนะ
ค่ะก็ทำเสร็จแล้วนะคะหน้าตาเป็นไงคะ
หน้าตาไม่ค่อยดี
หน้าตาก็ค่อนข้างแย่นะคะ
<laughs> อันนี้ทำเป็นโบเลยค่ะอันใหญ่มาก
อันนี้ดูที่เป็นอันเล็กๆก็แบบเละๆอย่างเงี้ยนะคะ
เล็กๆนะคะ อ๋อสวยๆเขาดูสิ
อันสวยๆก็มี
นี่เห็นไหมก็มี
พวกเราขายนะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าอันที่เรายัดไปแล้วมาสิ อืม
อะไรคะ
หนุบหนับมาก แต่อันนี้เยอะไปไหมวะ
บลูเบอร์รี่เยอะไปเหรอคะ
อืม ไม่เลวร้าย
อืม ก็อร่อยนะ
อืม
น่าแย่แต่รสชาติใช้ได้ ก็ไม่ถึงกับแย่ แต่คือบลูเบอร์รี่เนี่ยไม่ได้หวานมาก
เออมันไม่ได้หวานมาก
ยี่ห้อเนี้ยไม่หวานมาก แล้วครีมชีสก็เป็นแบบ เปรี้ยวๆ หวานๆ
อืมถ้าใส่โยเกิร์ตอาจจะดีกว่านี้แหละ
โอเคนะ เราก็ชอบอยู่
อืม
ดีกว่าที่คิดดีกว่าที่คิด
ครั้งหน้าทำอะไรอีกวะ
อย่าทำอาหารเลยพวกเราอะ
น่าจะไม่รอด
อยากจะทำแต่ว่า skill นี้แบบ
ต่ำต้อยอ่ะ กินอยู่ว่ะอืม
ไปแล้วนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กด love อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ปา
มา Channel
Channel บ๊ายบาย ค่ะ แล้วนี่คือขนมนะคะที่เรา ปากับม่าทำนะคะ
มาชิมเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
ไม่เห็นอะไร
ขนมอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ว้า แพนเค้ก
No.
คัพเค้ก
No.
พาย
Blue
blueberry
cheese.
หนูเคยกินแล้ว
ชิมเลยค่ะ
โอริโอใช่ไหม
ข้างใต้จะมีโอรีโอกับแครกเกอร์นะคะ อร่อยเหรอคะ เอลิว่าไงคะ ไม่พูด อร่อยไหมคะ อร่อยจริงอะ อร่อยใช่ไหมคะเอลิน หนูรู้สึกยังไงคะ
หนูอยากได้แบบมีโอริโออย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวคราวหลังทำแบบโอรีโออย่างเดียวให้กินนะคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก โอเค